สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคาความเคลื่อนไหวของยางพารา ประจำวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ราคายางพาราวันนี้นั้นก็มีบางชนิดเท่านั้นที่ปรับลดลงไปนั่นเองครับ ส่วนชนิดอื่นๆนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะได้ราคาเท่าไหร่อย่างไรในแต่ละอย่างแต่ละชนิดนั่นเองครับก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบหกบาทสามสิบสตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสามบาทสามสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบบาท ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ วันนี้ปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่บาทสามสิบห้า สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทหนึ่ง สตางค์ ราคาท้องถิ่นก็คือ ยี่สิบหกบาทหนึ่ง สตางค์นั่นเองครับ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ ราคาทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทสามสิบห้า สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทห้า สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทห้า สตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานั่นเองครับ ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้น การซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปก็คือจะขายได้ราคาไม่มาตรฐานก็คือไม่เท่ากันนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหลายสาเหตุอยู่กับคุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูตารางของราคายางตลาด EUDR และสุดท้ายตามด้วยราคาตลาดโลกนั่นเองครับว่าตลาดโลกตลาดไหนอย่างชนิดไหนอย่างไรมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ